สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจจะยังเข้าใจกันอยู่นะครับว่าคำว่าช่วงทดลองงานเนี่ยมันเหมือนเป็นใบอนุญาตให้นายจ้างสามารถบอกเลิกสัญญาจ้างกับพนักงานได้ง่าย ๆ เลยแพ้ไม่มีข้อผูกมัดอะไรแบบนั้น ซึ่งเป็นความเชื่อที่เอ่อค่อนข้างแพร่หลายนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่าครับพอดูเหมือนว่าความเข้าใจแบบนี้อาจจะนำไปสู่ปัญหาที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิดได้นะ
อืม เป็นความเข้าใจที่ต้องระวังมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าในทางกฎหมายแรงงานไทยเนี่ยคำว่าทดลองงานจริง ๆ แล้วไม่ได้ให้สิทธิพิเศษอะไรแก่นายจ้างในการเลิกจ้างตามอำเภอใจนะคะ หากกระบวนการเลิกจ้างมันไม่ถูกต้อง ไม่เป็นไปตามขั้นตอนที่กฎหมายคุ้มครองแรงงานกำหนดไว้เนี่ยเอ่อมันสามารถถูกตีความได้ทันทีเลยค่ะว่า เป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม
ครับคำว่าเลิกจ้างไม่เป็นธรรมนี่เอ่อมันส่งผลกระทบต่อนายจ้างยังไงบ้างครับ พอจะขยายความได้ไหมครับ
การวินิจฉัยว่าเป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมเนี่ยนะคะนายจ้างอาจจะต้องจ่ายเอ่อทั้งค่าชดเชยตามกฎหมายแรงงาน แล้วก็ยังมีค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมอีก ซึ่งศาลอาจจะกำหนดตามความเสียหายที่ลูกจ้างได้รับจริง ๆ ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยอาจจะมีค่าจ้างสำหรับวันหยุดพักผ่อนประจำปีที่ยังไม่ได้ใช้ หรือว่าค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า ถ้าไม่ได้บอกกล่าวหรือบอกไม่ครบตามกฎหมายนะคะ แล้วก็อาจจะรวมถึงดอกเบี้ยของเงินก้อนต่างๆ เหล่านั้นด้วยค่ะ คือรวมๆแล้วกลายเป็นภาระทางการเงินที่หนักหนาได้เลยนะคะ
โหฟังดูแล้วการเลิกจ้างในช่วงทดลองงานนี่ ไม่ใช่เรื่องที่จะทำกันง่าย ๆ เลยนะครับ ต้องมีหลักเกณฑ์มีขั้นตอนที่ชัดเจนมากๆ งั้นการพูดคุยของเราวันนี้ เราจะมาเจาะลึกกันถึงข้อกำหนดแล้วก็แนวปฏิบัติที่ถูกต้องกัน ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนายจ้างควรทำยังไงในการประเมินผล แล้วก็ตัดสินใจเรื่องการจ้างงานในช่วงนี้ โดยเราจะอ้างอิงจากทั้งข้อกฎหมาย แล้วก็กรณีศึกษาที่เกิดขึ้นจริงด้วย เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ คือหัวใจสำคัญเลยนะคะ ก็คือต้องมีกระบวนการที่เป็นธรรมแล้วก็ตรวจสอบได้ค่ะ สถานะทดลองงานเนี่ยมันมีไว้ให้ทั้งนายจ้างแล้วก็ลูกจ้าง ต่างฝ่ายต่างประเมินซึ่งกันและกัน แต่ว่าการตัดสินใจเลิกจ้างเนี่ยต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลที่สมควรนะคะ แล้วก็ต้องมีหลักฐานสนับสนุนด้วย ไม่ใช่แค่ความรู้สึกส่วนตัวค่ะ
ครับ แล้วกระบวนการที่เป็นธรรมที่ว่าเนี่ยมันครอบคลุมอะไรบ้างครับ คือแค่บอกว่าผลงานไม่ดีพอแบบนี้มันเพียงพอไหมครับ
เออไม่น่าจะพอค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คือควรจะมีระบบการประเมินผลที่เป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ ควรกำหนดเกณฑ์การประเมินที่ชัดเจนไปเลยตั้งแต่เริ่มจ้าง แล้วก็ต้องแจ้งให้ลูกจ้างทราบด้วยนะคะ ว่าจะวัดผลจากอะไรบ้างในช่วงทดลองงานนี้ ควรมีการบันทึกผลการปฏิบัติการเป็นระยะระยะค่ะ ไม่ใช่รอจนครบกำหนดแล้วค่อยมาบอกว่าไม่ผ่าน
อ๋อ หมายความว่าต้องมีการสื่อสารกันระหว่างทางด้วยไม่ใช่รอจนจบ
จำเป็นมาก ๆ ค่ะ หากพบว่าผลการปฏิบัติงานของลูกจ้าง ยังไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่ตั้งไว้ หรือว่ามีข้อบกพร่องอะไร นายจ้างควรจะดำเนินการแจ้งเตือนค่ะ ควรเป็นลายลักษณ์อักษรเลย ชี้แจงปัญหาที่เกิดขึ้นให้ชัดเจน แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลย คือต้องให้โอกาสลูกจ้างในการปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องนั้นๆ ด้วยค่ะ ไม่ใช่ว่าประเมินในใจแล้วก็ตัดสินใจเลิกจ้างเลย การให้โอกาสปรับปรุงตัวนี่เป็นประเด็นที่ศาลแรงงานมักจะให้ความสำคัญมากๆเลยค่ะ
อืม การมีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรทั้งเรื่องการประเมิน การเตือนต่างๆ นี่ ดูจะเป็นเหมือนเกราะป้องกันสำคัญให้นายจ้างเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายถ้าหากจำเป็นต้องเลิกจ้างจริง ๆ ก็ควรจะทำหนังสือเลิกจ้างที่ระบุเหตุผลในการเลิกจ้างอย่างชัดเจนนะคะ ไม่ใช่แค่บอกว่าไม่ผ่านการทดลองงานแบบลอยๆ แต่ควรจะชี้แจงไปเลยว่าไม่ผ่านเพราะเหตุใด เช่น ผลการปฏิบัติงานไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนดในเรื่องไหนบ้าง หลังจากที่ได้ให้โอกาสปรับปรุงแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับครับ พอจะมีกรณีศึกษาที่ศาลตัดสินแล้วมาช่วยยืนยันหลักการเหล่านี้ไหมครับ ผมเห็นว่ามีคำพิพากษาที่น่าสนใจอยู่คดีหนึ่ง คือคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีชำนัญพิเศษที่ สองหกศูนย์ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อ๋อ คดีนี้น่าสนใจค่ะ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยค่ะ ข้อเท็จจริงในคดีนี้นะคะ คือลูกจ้างทำงานในตำแหน่งที่เกี่ยวกับเอ่อการดูแลงานก่อสร้าง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะทางนะคะ ลูกจ้างคนนี้ทำงานมาต่อเนื่องนานกว่า ห้า เดือนแล้วค่ะ ซึ่งจริงๆ ตามกฎหมายแล้วเนี่ย ถือว่าพ้นช่วงเวลาทดลองงานตามที่นิยมปฏิบัติกันคือ หนึ่งร้อยสิบเก้า วันไปแล้วด้วยซ้ำนะคะ แต่ปรากฏว่านายจ้างมาบอกเลิกจ้าง โดยอ้างเหตุผลว่าไม่ผ่านการทดลองงานค่ะ
โห ทำงานมา ห้า เดือนแต่เลิกจ้างด้วยเหตุผลไม่ผ่านโปร ฟังดูเอ่อแปลกๆนะครับ แล้วตอนนั้นนายจ้างมีหลักฐานอะไรมายืนยันเหตุผลนี้ไหมครับ
อื้อหือ แล้วประเด็นสำคัญเลยคือนายจ้างไม่มีหลักฐานใด ๆ มาแสดงต่อศาลเลยค่ะว่า ได้เคยมีการกำหนดหลักเกณฑ์การประเมินผลการทดลองงานไว้อย่างไรบ้าง ไม่มีการแจ้งผลการประเมินให้ลูกจ้างทราบเลย ไม่มีการแจ้งเตือนถึงข้อบกพร่อง หรือว่าให้โอกาสลูกจ้างในการปรับปรุงแก้ไขการทำงานแต่อย่างใดเลยค่ะ การอ้างว่าไม่ผ่านทดลองงานก็เลยเป็นการกล่าวอ้างลอยๆ ขึ้นมา
อืม แล้วผลการตัดสินของศาลเป็นยังไงครับ
ศาลอุทธรณ์คดีชำนัญพิเศษก็วินิจฉัยเลยค่ะว่าการกระทำของนายจ้างแบบนี้ ถือเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมค่ะ เพราะว่ามันขาดกระบวนการที่ควรจะเป็นขาดหลักฐานสนับสนุนเหตุผลในการเลิกจ้าง แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ให้โอกาสลูกจ้างปรับปรุงตัวเลย ผลก็คือนายจ้างต้องรับผิดชอบ จ่ายทั้งค่าชดเชยตามกฎหมาย แล้วก็ค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม รวมถึงเงินอื่น ๆ ด้วยค่ะ เช่น ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า คดีนี้ตอกย้ำมาก ๆ เลยนะคะว่าแค่คำว่าทดลองงานเนี่ยมันไม่ใช่กรอบคุ้มกันให้นายจ้างเลิกจ้างใครก็ได้ โดยไม่มีเหตุผลแล้วก็ไม่มีกระบวนการรองรับเลย
ชัดเจนมากครับ บทเรียนสำคัญสำหรับนายจ้างเลยก็คือ การวางระบบการประเมินผลช่วงทดลองงานที่โปร่งใส มีเอกสารหลักฐานชัดเจน แล้วก็มีการสื่อสารให้โอกาสปรับปรุงแก้ไขอย่างเป็นธรรม ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เพื่อป้องกันปัญหาทางกฎหมายเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงการบริหารจัดการที่ดีด้วย
ถูกต้องที่สุดค่ะ การทำตามขั้นตอนเหล่านี้ นอกจากจะช่วยลดความเสี่ยงทางกฎหมายแล้วนะคะ ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็ความเข้าใจที่ถูกต้องระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างตั้งแต่เริ่มต้นเลย ซึ่งมันอาจจะส่งผลดีต่อบรรยากาศการทำงานโดยรวมในระยะยาวด้วยค่ะ
ครับ ทีนี้นอกจากเรื่องการปฏิบัติตามกฎหมายเพื่อหลีกเลี่ยงข้อพิพาทแล้วนะครับ ถ้าเราลองมองในมุมที่กว้างขึ้นไปอีกนิด การออกแบบกระบวนการทดลองงานที่ดีๆ เนี่ย มันน่าจะให้อะไรกับองค์กรได้มากกว่าแค่การป้องกันความเสี่ยงทางกฎหมายนะครับ มีแง่มุมไหนที่เราน่าจะลองนำไปขบคิดต่อยอดดูบ้างครับ
การคัดออกเนี่ยมาเป็นการสร้างความสำเร็จร่วมกันตั้งแต่ต้นทางเลยจะเป็นยังไง คือหมายถึงการออกแบบกระบวนการที่เน้นการสื่อสารสองทางที่เปิดอกกันจริง ๆ การให้ feedback ที่สร้างสรรค์อย่างสม่ำเสมอ การกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนร่วมกัน แล้วก็การให้การสนับสนุนเพื่อให้พนักงานใหม่สามารถปรับตัว แล้วก็แสดงศักยภาพของตัวเองออกมาได้จริงๆอะค่ะ มันอาจจะไม่ใช่แค่การลดความขัดแย้งนะคะ แต่อาจจะเป็นการลงทุนเพื่อสร้างความผูกพัน ความไว้วางใจ แล้วก็อาจจะช่วยคัดกรองคนที่เหมาะสมกับวัฒนธรรมองค์กรได้ดีขึ้นด้วย รวมถึงอาจจะช่วยรักษาพนักงานที่มีคุณภาพ ให้อยู่กับองค์กรได้นานขึ้นด้วยซ้ำนะคะ การสร้างประสบการณ์ที่ดีตั้งแต่ช่วงทดลองงานเนี่ยอาจจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จของทั้งพนักงานและองค์กรในภาพรวม